เมียนมาตลาดเพื่อนบ้านศักยภาพสูงสำหรับสินค้าไทย เมียนมาตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพรมแดนติดไทย ลาว จีน อินเดีย และบังกลาเทศ เศรษฐกิจมีมูลค่าประมาณ 63,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2565 การนำเข้าพึ่งพาจีน ไทย และประเทศอาเซียนอื่น ๆ เป็นหลัก พฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคเมียนมามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างต่อเนื่อง พวกเขาให้ความสำคัญกับความคุ้มค่าและคุณภาพของสินค้า โดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคที่นำเข้าจากไทย สินค้าไทยเป็นที่นิยม เพราะเชื่อถือได้ในด้านมาตรฐาน และมีรสชาติถูกปาก ภาพลักษณ์จึงเหนือกว่าสินค้าท้องถิ่น อุตสาหกรรมที่น่าสนใจในประเทศเมียนมา
1
พลังงาน โดยเฉพาะน้ำมันปิโตรเลียมกลั่น ความต้องการใช้น้ำมันกลั่นสูงจากภาคอุตสาหกรรมและการขนส่ง แต่ขีดความสามารถการผลิตภายในประเทศยังมีจำกัด ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดนี้ได้ ผ่านการร่วมมือกับสถานีบริการน้ำมันในประเทศเมียนมา 2. เคมีภัณฑ์และพลาสติกบรรจุภัณฑ์ ความต้องการบรรจุภัณฑ์ในเมียนมาเพิ่มขึ้น ตามการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และค้าปลีกสมัยใหม่ ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดนี้ได้ ด้วยการร่วมผลิตแบบ OEM กับแบรนด์ปลายน้ำ และการใช้แพลตฟอร์ม B2B ออนไลน์ สินค้าอุปโภคบริโภคและสุขภาพ เครื่องดื่มนมถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เติบโตตามรายได้ และเทรนด์รักสุขภาพของชาวเมียนมา ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ตลาดนี้ได้ ผ่านผู้นำเข้าท้องถิ่น เครือข่ายโมเดิร์นเทรด รวมถึงอีคอมเมิร์ซ และเสริมโอกาสด้วยการเข้าร่วมงานแสดงสินค้า การดำเนินการส่งออกและภาษีนำเข้า นิยมใช้การขนส่งทางบก ผ่านการค้าชายแดนแม่สอดเมียวดี เพื่อรอบส่งเร็วภายใน 1-3 วัน หากล็อตใหญ่สามารถขนส่งทางเรือจากท่าเรือแหลมฉบังไปยังย่างกุ้ง ขั้นตอนเริ่มจากตรวจพิกัดสินค้าและกดถิ่นกำเนิด ใช้สิทธิ AFTA เพื่อลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าด้วยฟอร์ม D ตรวจสอบมาตรฐาน ใบอนุญาต และรายงานทดสอบ พร้อมลงทะเบียนระบบศุลกากรไทยและเมียนมา MACCS เตรียมเอกสารสำคัญได้แก่ Commercial Invoice Packing List ใบตราส่ง ใบรับรองถิ่นกำเนิด ฟอร์ม D ใบอนุญาตนำเข้า
กำหนดเงื่อนไขส่งมอบและการชำระเงิน
เช่น TT หรือ LC จัดทำสัญญาและประกันไทย ภาษีนำเข้าทั่วไปอยู่ระหว่าง 5-15%ผู้ประกอบการควรวางแผนต้นทุนล่วงหน้าอย่างรอบคอบ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งออก เช่น หน่วยงานดูแลตั้งแต่การออกใบอนุญาตนำเข้า การดำเนินพิธีศุลกากร การจดทะเบียนบริษัท มาตรฐานอาหารและสุขภาพ ไปจนถึงการบริหารท่าเรือย่างกุ้ง และทิลาวา เมียนมาคือเพื่อนบ้านที่มีศักยภาพ ทั้งจากทำเลเชื่อมโยงภูมิภาค และความต้องการสินค้านำเข้าที่เติบโตต่อเนื่อง แม้ต้องเผชิญความท้าทายด้านกฎระเบียบ และความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ หาก SME ไทยเตรียมความพร้อมทั้งด้านสินค้า เอกสาร โลจิสติกส์ และเครือข่ายบริษัทอย่างรอบคอบ ก็สามารถขยายการส่งออกสู่เมียนมาได้อย่างมั่นใจ